สวัสดีครับ มาเจอกับกล้าไปเรื่อยอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับ YouTube Channel ที่กำลังหัดทำอยู่นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยถ้าเกิดชอบสไตล์การพูดคุยแบบมั่วๆ แบบไปเรื่อยกับผมเนี่ยก็มาโม้ไปเรื่อยกันทุกคลิปกันได้นะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แน่นอนนะครับว่าวันนี้นั้นอาจจะพูดถึงช้าไปประมาณชั่วโมงหนึ่งแต่ก็ น่าจะพอทันอยู่เพราะว่าข่าวนี้กระแสแรงนะครับ ก็ผมใส่เสื้อ บี จี แบบนี้ก็รู้แล้วว่าพูดถึงโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนแน่นอนนะครับ เพราะว่าโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนนั้นก็เด้งอีกแล้ว คือถ้าเกิดใครเห็นข่าวก็คงจะเข้าใจว่าเฮ้ยมันเป็นลูปวนไปวนมาอะไรแบบนี้หรือเปล่าหรือว่า ทำไม บี จี เปลี่ยนแปลงโค้ชบ่อยจังนะครับ ซึ่งก็สุดท้ายประกาศอย่างเป็นทางการนะครับ ส่งโค้ชง้วนสุรชัยจตุรภัทรพงศ์มานั่งตำแหน่ง ตรงนี้ไปก่อนก็ให้โค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนไปพักผ่อนชิวๆกันไปนะครับ ตื้นลึกหนาบางคืออะไรแต่ผมได้โอกาสไปดูเกมมาเมื่อวันอาทิตย์นะที่เมืองทองเจอ บี จี นะครับก็หลังจบเกมเนี่ย พอสิ้นเสียงนกหวีดปุ๊บจบ สองสอง เนี่ยโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนเนี่ยยืนคุยกับ ผู้ช่วยของเขาอย่างโค้ชบอยสุภชัยคมศิลป์นะครับแล้วก็เป็นทีมงานบริหารนิดหน่อยบริเวณตรงนั้นแหละตรงที่พื้นที่ของทีมสำรองอ่ะเออทีม เยือนนั่นแหละตรงซุ้มมานั่งสำรองกันนะครับซึ่งก็คุยนานมากกว่าที่จะ แยกย้ายกันไปแล้วก็ส่งให้คุณสุภชัยมาพูดหลังเกมแทนนะครับซึ่งก็พูดกันไปแล้วในคลิปที่ผ่านมาเนาะก็อาจจะเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่เจ้าตัวอาจจะรู้แล้วว่าถ้าเกิดเกมนี้ไม่ชนะเนี่ยบอร์ดบริหารอาจจะชุบนะครับหรือว่าตัดทิ้งหรือว่าให้โค้ชโอ่งไปพักผ่อนเหมือนเดิมนะครับก็เป็นการเปลี่ยนแปลงโค้ชในรอบที่ สามพันแปดร้อยสี่สิบห้า ถุยนะครับก็ไม่รู้กี่รอบแล้วแต่ก็เป็นแบบเดิมซึ่งถ้าเกิดนับนิ้วนะตัวโค้ชง้วนหรือว่าคุณสุรชัยจตุรภัทรพงศ์โปรและซึ่งคนแรกของเมืองไทยเนี่ยนั่งตำแหน่งนี้มาแล้วห้ารอบนะ สี่ถึงห้า รอบนะครับก็เยอะมากๆกับ บี จี พื้นนั่งตำแหน่งเป็นเฮดโค้ชหรือว่าเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนประมาณ ห้ารอบก็ว่าได้คือผมนับเต็มว่ามัน สี่ถึงห้า รอบประมาณนี้นะครับก็มีคนที่พอๆกันคือโค้ชจุนอนุรักษ์ศรีเกิดสี่ วิทมาเนี่ยสองโอ่งเนี่ยสองสเปนก็ไล่เรียงไปริคาโดโรดริเกสนะครับเป็น โอ้เยอะนับนิ้วไม่ถูกครับมีโอ้ผมจำชื่อไม่ค่อยได้โค้ชต่างชาติแล้วก็มีอังกฤษมาหนึ่งคนมีสตับเบิลเอ่อสตับเบิลนะครับแล้วก็จะเป็นอะไรประมาณนี้เป็นแบบเปลี่ยนแปลงไปตามเนื้อผ้าว่าแบบนี้ครับแต่อยู่ไม่นานมากนะครับส่วนโค้ชโอ่งเนี่ยก็แน่นอนว่ากับ บี จี เป็นประวัติศาสตร์สำคัญแน่นอนนะครับเพราะว่าหนึ่งคือแชมป์ฟุตบอล เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แชมเปี้ยนชิพขึ้นมาปีแรกแชมป์ไทยลีกหนึ่งหรือว่าโตโยต้าไทยลีกปีนั้นนะครับซึ่งก็เป็นประวัติศาสตร์ของทุกสโมสรเลยก็ว่าได้ที่ขึ้นมาปีแรกคว้าแชมป์เลยก็ ยอดเยี่ยมนะครับสำหรับทีม บี จี ปทุมยูไนเต็ดเป็นสองแชมป์ที่ได้มาแม้ว่า ฟุตบอลถ้วยอาจจะยังไม่ประสบความสำเร็จย้อนกลับไปบอลถ้วยก็เป็นโค้ชจุนนะที่คว้าแชมป์ฟุตบอลถ้วยได้นะครับตัวเนื้อข่าวของ Official เนี่ยออกมาออกมาเลยบอกว่าการเปลี่ยนแปลงตรงนี้เนี่ยเกิดจากห้าเกมในลีกไม่ชนะใครนะครับห้าเกมก็ไล่ไปตั้งแต่ตอนนั้นเกมล่าสุดที่ชนะคือชนะ สมุทรปราการซิตี้ชนะมา หนึ่งศูนย์ นะครับตอนนั้นก็ไม่ไม่ชนะมาห้าเกมแพ้หนองบัว หนึ่งสาม นะครับ แล้วก็ ถ้าผมจำไม่ผิดคือแพ้ท่าเรือ ศูนย์หนึ่ง ด้วย แล้วก็เป็นเสมอสามเกมอะเสมอราชบุรี เสมอสักอย่างหนึ่งแล้วก็จบที่เมื่อวานก่อนเนี่ยคือเสมอเมืองทองนะครับก็ มันเลยเป็นฟางที่ตัวโค้ชโอ่งอยู่ต่อไม่ได้โค้ชโอ่งเนี่ยปีนี้โดนเด้งสองรอบนะครับรอบแรกคือลาออกจากท่าเรือมานะครับก็ ลาออกมาปุ๊บ timing แม่งดีเป๊ะเพราะไปแพ้ท่าเรือต่อเลยคือทำ บีจีแพ้ท่าเรือต่อนะครับแล้วก็ มาอยู่ บีจีก็โดนออกอีกนะครับตรงนี้คือโค้ชโอ่งนี่กุมขมับเลยคือสาเหตุเบื้องลึกของท่าเรือที่เปลี่ยนแปลงผมมองว่าท่าเรือเองก็อาจจะ
No.
ไม่ได้มอบความเต็มที่ให้กับทางโค้ชได้ทำงานนะครับซึ่งก็เลยทำให้ตัวโค้ชโอ่งเองก็ไม่ได้ ลงน้ำหนักตรงนั้นก็เลย แยกทางออกมาแต่พออยู่ บี จี เนี่ยนักเตะก็มีให้เลือกสรรเต็มพิกัดเลยนะครับแต่ไม่รู้ว่าฟางที่มันเกิดขึ้นจากเกมเมืองทองล่าสุดเนี่ยเพราะว่าไปเล่นเกมแพ็ครับหรือเปล่าเกมรุกก็ฝากไว้สองคนหรือเปล่าหรือว่าการจัดระบบการเข้าทำเนี่ยไม่ถูกใจหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะครับแต่เบื้องต้นคือโค้ชง้วนมาเนี่ยก็ภารกิจแรกเลยนะครับก็คือการที่จะพาทีมกลับมาชนะให้ได้ซึ่งมันก็เป็นตลกร้ายครับที่ นัดแรกของโค้ชสุรชัยเนี่ยจะเป็นเกมที่จะเล่นใน ลีโอสเตเดียมนะครับ บี จี สเตเดียมแหละขออภัยด้วยเราเปลี่ยนชื่อแล้วนะครับเป็นพบกับทีมการท่าเรือ เอฟ ซี เอฟ เอ ครับนะครับเป็นช้าง เอฟ เอ ครับที่ หลายคนจำกันได้นะครับปีนั้นเนี่ยที่ท่าเรือได้แชมป์ที่นี่เนี่ยพวกเขาก็มาชนะราชบุรี เป็นทีมจากสิงห์ที่คว้าแชมป์ได้ในรายการช้าง เอฟ เอ ครับที่เตะในสนามสิงห์นะโอ้ก็ตลกดีครับมันอะไรมันประจวบเหมาะขนาดนี้ส่วนเกมลีกก็ประจวบเหมาะเหมือนกันนะครับเพราะว่า บี จี จะกลับมาเล่นในบ้านเจอหนองบัวพิชยะ เอฟ ซี สุดสัปดาห์นี้โอ้โหครั้งก่อนบุกไปแพ้มา สามหนึ่ง คือหนองบัวโคตรสู้เลยสุดท้าย ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะครับโอ่งแพ้วังนะฮะก็เต็มๆเลยตรงนี้อาจจะเป็นง้วนต่อดูดิว่าง้วนกับวังจะเป็นยังไงนะฮะก็โอ้โหคือมันประจวบเหมาะเหลือเกินหลายคนคาบเกี่ยวว่าทำไมปีนี้ บี จี เปลี่ยนสามโค้ชแล้วก่อนหน้านี้ก็ยังเป็นออเลโอวิทมาซึ่งวิทมาก็ดีนะครับยี่สิบเกมรวม เอ เอฟ ซี Champions League ด้วยพวกเขาก็ ชนะมากกว่าแพ้อะคือชนะสิบสี่แล้วก็แพ้ถ้าผมจำไม่ผิดแพ้แค่สองเกมเสมอสี่เกมคือผลงานดีมากนะคือเปลี่ยนแปลงวิทมาเฉยเลยก็ให้พี่โอ่งมาทำซะงั้นนะครับไม่รู้ว่าเกิดบาปอะไรขึ้นกับ ตำแหน่งตรงนี้เป็นเก้าอี้ดนตรีครับโอ่งมั่งวังมั่งเอ้ยขออภัยโอ่งมั่งง้วนมั่งนู่นนี่นั่นมั่ง <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างตารางคะแนนตอนนี้ถามว่าห่างไหมก็ไม่ได้ห่างเยอะกับบุรีรัมย์นะครับห่างแค่หกแต้มคือช่องว่างมันก็ยังพอมีโอกาสที่จะไล่บี้ได้เพราะยังไม่เคยเจอกันในเลกสองก็อาจจะ มีโอกาสตัดแต้มอยู่เหมือนกันนะครับแต่ก็ส่วนหนึ่งเลยถ้าเกิดดูพินิจพิเคราะห์ตารางคะแนนดีๆเนี่ย ถ้าเกิดไม่นับชลบุรีไม่นับการท่าเรือนะครับคือ บีจี ทำแต้มหายไปทั้งหมดเก้าเกมจากทั้งหมด สิบกว่าเกมอ่ะคือชนะแปดเสมอห้าแพ้สี่นะครับก็คือสิบ สิบเจ็ดเกมเนี่ยทำแต้มหล่นไปเก้าคือครึ่งหนึ่งเลยนะครับจากที่ควรจะได้เต็มๆเนี่ยหายไปครึ่งหนึ่งก็แบ่งเป็นเสมอห้าเกมแพ้สี่เกมนะครับก็ อาจจะทำให้ ทางบอร์ดบริหารเองหรือว่าแฟนบอลอาจจะรอไม่ได้นะครับแต่ส่วนหนึ่งคือแฟนบอลเอ็มเข้าใจนะว่าพี่เอาไปแสดงความคิดเห็นในโซเชียลมีเดียเนี่ยว่า เฮ้ยทำไมเปลี่ยนแปลงอีกแล้วโค้ชโอ่งก็ไม่ได้เสียหายอะไรอันนี้ผมไม่แน่ใจคือแบบมันมี บรรดาแฟนบอลไปคอมเมนต์ในโซเชียลมีเดียของสโมสรเยอะมากลูปนี้อีกแล้วลูปนั้นอีกแล้วง้วนอีกแล้วก็ก็ขอให้รอดูก่อนครับขอให้เป็นกำลังใจให้ทางสโมสรกันว่าจะออกแบบแบบไหนรูปแบบการเข้าทำจะเป็นแบบใดการเสริมทัพที่เอามาเนี่ยก็มีพร้อมใช้งานเลยคือวรชิตมีอิกซานฟันดี้นะครับแล้วก็จะเป็นประตูอย่างประสิทธิ์พดุงโชคแหมลิ้นพันกันอีกแล้วก็คิดว่าน่าจะออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวดูครับว่าการใช้งานของสามผู้เล่นใหม่ออกมาแล้วสองสามเกมที่ผ่านมาก็ดูจะ คลิกอยู่เจ้ายิมก็ยืนเป็น playmaker ไปเลยตำแหน่งที่ขาดหายไปส่วน อิกซานก็อย่างที่เห็นในเกมเจอกับทางเมืองทองก็จี๊ดจ๊าดเหลือเกินเดี๋ยวดูว่าเชฟคนเดิมคนดีอย่างสุรชัยจตุรภัทรพงศ์นั้นจะปรุงคู่หูคู่ห้าคู่หูแดนหน้าอย่างเดียโก้กับทางอิกซานแล้วก็ที่มีอยู่อย่างไรบ้างปฐมพลจะได้ลงไหมหรือว่าจะเป็นเจนรบเองก็ตามแต่ผมไม่แน่ใจว่าเขายังอยู่หรือเปล่า <laughs> ก็คือเราดูว่าจะปรุงแต่งตรงนี้อย่างไรนะครับอ่ะเป็นกำลังใจให้ก่อนเบื้องต้นเนาะแต่ก็อย่าลืมนะครับว่าแม้ว่าโค้ชโอ่งจะต้องลาทีมอีกหนึ่งครั้งแต่เขาเคยสร้างความสำเร็จให้กับสโมสรนะครับในรูปแบบของตัวเองคือโค้ชจุนทำตกชั้นปุ๊บโค้ชโอ่งมาทำงานขึ้นไปได้แชมป์ไทยลีกสองก่อนจบฤดูกาลประมาณห้าเกมแล้วก็ขึ้นมาได้แชมป์ไทยลีกหนึ่งด้วยแบบห่างๆเลยดังนั้นเนี่ยก็แม้ว่าจะแยกทางกันแต่ก็อย่าลืมชื่อของโค้ชโอ่งดุสิตนะครับอ่ะโอ้โหวันนี้พูดกันแบบมั่วซั่วมากเลยก็ติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเดี๋ยวอนาคตจะมีกราฟิกขึ้นมาตรงนี้รอก่อนหัดอยู่นะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นเรื่องใดจริงอยากพูดเรื่องอิกซานฟันดี้มากแต่พอดีเรื่องนี้ประเด็นนี้มันแรงกว่าขออนุญาตพูดเรื่องนี้ก่อนติดตามได้คลิปต่อไปกับโม้ไปเรื่อยจากกล้าไปเรื่อยนะครับ